งานนี้รถไถเล่นขี้โคลนแล้วครับ เจอรอบหลังมามีแต่ขี้โคลนทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ดันลงสระ พอ โน่ เกือบไปแล้ว <laughs> เจอแต่ขี้โคลน <laughs> ดินโคลนนี่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะ ถ้ามันติดบักจบเลยเดแซม ถ้ามันติดบ่า นี่ก็ยามเย็นครับ ยังไม่ตัดนะ ยังไม่เลิกงานครับ โอ้ นี่ครับขี้โคลนมาอีกแล้วพี่น้อง ไม่รู้แซกผมเซอร์เป็นอะไรนะ โอ้ ขี้โคลน ขี้โคลน อู้ เฮ้ย อย่าตบฝาท้ายนะเฮ้ย โน่ แซก มาดูเซมวิ่งงานรถไถ ลำบากงานรถไถแล้วครับผม เจอขี้โคลนครับ <laughs> ก็เอาดินโคลนออกก่อนครับ ที่สระนะ ก็ใกล้จะหมดแล้วแหละ ดูดิน เหลือแต่ดินแดง ดินแดงมาแล้วอะ ดูด โดด ลื่นลื่น ดิบดิบ <laughs> บักโจ๊ก เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เออ ไล่ขี้โคลนไปก่อนครับ ปื๊ด <laughs> ดันลงไปลึกไม่ได้ กลัวถอยขึ้นไม่ไหว เดี๋ยวมันลื่น <laughs> ดูทำหน้าตา บักโจ๊กทำหน้าตา เสียวอ่ะ เสียวไหม งานนี้สนุกเลย รถไถเล่นขี้โคลนครับ เฮ้ย อ๋อ อ๋อ <laughs> ดูดิฟ เอ้ย สนุก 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 เอ้า ยังจะดันไปอีกหนอ คนก็เสียวมันติดอยู่ แทงลงไปน้ำโผล่ขึ้นมาบุ๊บเลยนะ นานเอ้ย ดันลงไปอีก ดันลงไปอีก โน่ มันยังจะดันยังมันยังจะเชื่ออีกเลย โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย เอา โอ้ บักโจกเอ้ย ยุขึ้นด้วยนะ มันลื่นเนาะ มันลื่นนะดินนี่มันก็เหนียวด้วยไงมันเลยนี่ เออ
ระดับฝีมือ
ฝีมือเกือบไปแล้วฝีมือน่ะ เดี๋ยว <coughs> งานนี้สนุกเลยรถไถอ่ะ เนี่ยมันพ้นรถหกล้อครับวันนั้นน่ะ คือฝีมือถ้าเมื่อกี้ก็เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้นะตกใจเหมือนกันนะดูทรงน่ะ
ไม่ตกใจหรอกเขามีสปิริต
บักโจ๊ก เบาๆดิ เส้นซ้ายสุดเลย หนูอย่าไปเก็ต ไอ้บ้าเอ้ยขี้โคลน นั่นเราบอกแล้วไปเบาๆนี่ก็เขาตัดเที่ยวแล้วครับแต่ รถไถไม่รู้เมื่อ <laughs> นี่ให้แซมขับ โอ้แซม ขี้โคลนมันเดียด
ทำไมวะ
ขี้โคลนเนี่ยครับดันขี้โคลนเป็นอย่างนี้เลย ไป ขับไปหำอาจารย์จะได้สบาย อาจารย์สบายแท้ว่าเป็นอาจารย์คนนี่ไหม ทางนี้สอนขับรถตั้งนานแล้วเฮ้ย เส้นซ้ายหน่อยซ้ายอีกซ้ายอีก มันเต็มถนนเลยว่ะ เออ สอนแซมวิ่งหัดขับรถไถ <laughs> ดีๆเด้อหำ เดี๋ยวอ้ายสิตก ลูกอ้ายยังบ่ทันไง ไปเบาๆมองซ้ายมองขวาให้ดี อย่าให้มันมีอะไรนะลูกอ้ายยังบ่ทันใหญ่ เอ้ยเลี้ยวไปตรงเนี้ยเบาๆเบาๆเบาๆมันกระดอนมันกระดอนมันกระดอน โอ้ยเหยียบขาดนะฮือ บักโจกเอ้ย
ทางให้อย่างนี้
เบาๆเบาๆเบาๆไปเบาๆไปเบาๆไปเบาๆ นี่ก็บ่ออยู่ใกล้ๆครับผมวิ่งไปประมาณยังไม่ถึงโล ประมาณ800 เมตร โดนตอยางเขาเด้อเฮ้ย ลากยาง ไป เออขับรถก็เป็นเหมือนกันนะเนี่ย ฮะบักโจ๊ก สุดยอดสุดยอดสุดยอด แจ๋ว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  โอ้ โอ้สระขุดได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เบาเบาได้เบาหำเอ้ย โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ